สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถสวยทรงหรูหลังคามีรูหนึ่งคันนะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ Honda Accord ปลาวาฬนะครับ ปี สองพันหก สภาพสวยงามนะครับ ไมล์แท้วิ่งประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ลองไปดูตัวจริงทดลองขับได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เปิดให้ราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคนที่ชอบและหาอยู่นะครับ ราคาประมาณนี้ก็สนใจโทรเจรจาสอบถามนะครับ เป็นรถปี สองพันหก นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เครื่องเดิมใช้น้อย ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สนใจเจรจาสอบถามพูดคุยได้เลยนะครับ เป็นรถเต็นท์นะครับ เขาจัดไฟแนนซ์ให้ได้แน่นอน สำหรับใครที่ชอบรุ่นนี้และก็หารุ่นนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจ สำหรับใครไม่ชอบผ่านไปก่อนนะครับ เรามาดูด้วยกันก็พอครับ ผมก็ชอบดูครับ มันสวยดีครับ ดูหรูทรงดีแบบนี้ งามมากๆเลยนะครับ ลองชมดู ถ้าสนใจนะครับ ก็โทรเจรจาไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ
สนใจไปดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
สำหรับคันนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆครับ
คันนี้สภาพภายใน
การถ่ายรูปก็เก่งครับ
สวยมากครับ ลองชมดูได้ถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้
พรีเซนต์ ส่วนที่ควรจะโชว์ดีมากเลยครับ สำหรับสมาชิกที่ขาย
สีเบจนะครับ สว่างสบายตาครับดูดีครับใครหาเอาไว้ใช้งานลองชมดูได้นะครับสภาพงามๆ
รถก็ถ่ายรูป เน้นๆจุดสำคัญจุดดีจุดเด่นของรถด้วยนะครับ อย่าลืม
แปดหมื่นห้าพันบาทนะครับสนใจจริงเน้นให้ไปดูรถทดลองขับเจรจาต่อรองดูเอกสารตรวจสอบสภาพรถ
นี่ครับสภาพภายใน งามๆแบบนี้เลยนะครับเครื่องสามจุดศูนย์ ถามว่ากินน้ำมันไหม กินแน่นอนครับคันนี้ต้อง
ให้เรียบร้อยนะครับ ลองชมลองตัดสินใจดูได้เลยนะครับ
มากับความชอบและความพร้อมครับจะชอบอย่างเดียวไม่ได้นะครับเรื่องรถนี่ต้อง
ราคาก็ เขาตั้งเราก็ต่อครับเป็นเรื่องปกติของการซื้อการขายนะครับแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ
เป็นเป็นการลงทุนแล้วครับ แล้วก็ต้องดูแลครับ
ถ้าชอบสนใจ
นี่ครับสวยครับสมบูรณ์สวยงามใครหาเอาไว้ใช้งานโทรสอบถามเจรจาได้เลยนะครับ
เน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับก็ได้พื้นแบบนี้เป็นของแถมไปด้วยนะครับ
นานๆจะเจอนะครับ
ลองชมดูสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยมีบ่อยๆราคาก็
อย่าลืมเข้าไปศึกษาหาข้อมูลและความรู้นะครับในส่วนของแฟนเพจแฟนคลับนะครับ
ถามว่ามันของหายากก็ต้องเข้าใจครับ แล้วก็ ราคามันก็แพงครับใช้น้อยด้วยน่าจะเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ
ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ใช้งานง่ายครับอะไหล่พอมีครับ หาง่ายไม่ยากครับ
ถ้าใครสนใจจริงๆ คันนี้
เข้าไปดูในแฟนเพจแฟนคลับเขาก็จะมีคนเข้ามารีวิว
ให้เน้นโทรสอบถามไปที่คนขายเลยนะครับ เบอร์โทรมี
มีคนมาช่วยบอกครับซ่อมดูแลอาการแบบนี้ที่ไหนแพงหรือเปล่าราคาเท่าไหร่ช่างที่ไหนเก่งอู่ที่ไหนถูกมีหมดเลยครับ
อยู่ที่รายละเอียดของคลิปนะครับ คันนี้สวยครับสภาพสมบูรณ์มากๆเลยครับ ใครชอบโทรได้โทรเลยครับ
และอีกอย่างตัวนี้